สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องเวลาของนักเรียนชั้นป .4 นะคะ เวลานะคะ มาดูเวลาของเรานะคะ นักเรียนจะมีเวลาให้คุณครูไหม มาดูนะคะ เรื่องเวลา มาดูเวลาจะเป็นการบอกเวลาบอกเป็นนาฬิกา นาที และวินาทีนะคะ การบอกระยะเวลาและการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นวินาที นาที ชั่วโมงนะคะ การบอกระยะเวลาและการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นวัน สัปดาห์ เดือน ปีนะคะ แล้วก็มาดูเรื่องการอ่านตารางเวลา และสุดท้ายที่เราจะเรียนคือโจทย์ปัญหานะคะ มาดูนะคะ เวลาในสัปดาห์นี้เราจะเรียนการบอกเวลาเป็นนาฬิกา นาที และวินาทีนะคะ นาฬิกาเรือนนี้ที่คุณครูสร้างขึ้นมานะคะ เป็นนาฬิกามี 3 เข็มประกอบด้วย เข็มสั้น เข็มยาว และเข็มวินาทีเล็กๆนะคะ เข็มสั้นจะแสดงเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวแสดงเวลาเป็นนาที เข็มวินาทีนะคะ จะแสดงเวลาเป็นวินาทีนะคะนักเรียน มาดูการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีและวินาทีนะคะ เข็มยาว เข็มสั้น เข็มวินาที เข็มวินาทีเป็นเข็มที่เดินเร็วกว่าเข็มยาวและเข็มสั้นนะคะ เข็มวินาทีจะเดิน1รอบ จะได้เข็มยาวเดินได้1ช่องเล็ก เท่ากับ1นาที เข็มวินาทีเดินครบ1รอบเป็นเวลา60วินาที ดังนั้นนักเรียนดูนะคะ60วินาทีเท่ากับ1นาที60วินาทีเท่ากับ1นาที เวลาจะมีแค่2เวลานะคะ มีเวลาบอกกลางวันกับเวลาบอกกลางคืน เวลาบอกกลางวันนะคะ นักเรียนดูเข็มสั้นที่คุณครูสร้างขึ้นมา เข็มสั้นชี้เลข7จะบอกเวลากลางวันเป็น7นาฬิกา เข็มยาวชี้เลข2บอกนาทีเป็นเวลา10นาที ใน1ช่องจะห่างกันนะคะ5นาทีนะคะ ดังนั้นเข็มยาวชี้เลข2แสดงว่าเป็นเวลา10นาที มาดูเข็มวินาทีชี้เลข11นะคะ ดังนั้นใน1รอบจะมีทั้งหมด60วินาที เข็มวินาทีชี้เลข11แสดงว่านับจากเลข1ไปก็เป็น50 15 20 25 30 35 40 45 50 55 ดังนั้นเข็มวินาทีคือ55วินาที เวลาบอกกลางวันนะคะ จะอ่านว่า 7นาฬิกา10นาที55วินาที มาดูเวลาบอกเวลากลางคืนนะคะ กลางคืนเวลาก็จะหมุนอยู่แค่นี้นะคะ 1 รอบ 1 วงกลม ดังนั้นเข็มสั้นชี้เลข 7 แต่กลางคืนจะเป็นการบอกโดย เวลากลางคืนนะคะ จะนับต่อนะคะ จาก 12 นาฬิกาก็จะเป็น 13 14 15 16 17 18 19 ดังนั้นเวลากลางคืนจะอ่านว่า 19 นาฬิกา นาทีเหมือนเดิมนะคะ วินาทีก็เหมือนเดิมคือ 10 นาที 55 วินาที ต่างกันตรงไหนคะ ต่างกันตรงเวลา นาฬิกา 7 นาฬิกาเป็นกลางวัน ส่วนกลางคืนก็คือ 19 นาฬิกา ดังนั้น 1 วันมี 24 นาฬิกานะคะนักเรียนมาดู นาฬิกาที่คุณครูชี้นะคะ เข็มสั้นชี้เลข 9 เข็มยาวชี้เลข 4 เข็มวินาทีชี้เลข 5 เวลากลางวันอ่านว่า 9 นาฬิกา 20 นาที 5 วินาที เวลากลางคืนอ่านว่า 21 นาฬิกา 20 นาที 5 วินาทีนะคะ นักเรียนเวลานับเวลากลางวันเรานับได้ แต่เวลากลางคืนนับต่อยังไงที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่ นับต่อจาก 12 นะคะ 12 นับเลข 1 เป็น 13 ถ้าเป็นกลางคืนนะ 13 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ และก็ 21 นะคะ ต่อไปมาตราเวลาที่ต้องนำมาใช้มี 2 มาตราที่เราต้องใช้บ่อยๆเลยนะคะ ก็คือ 60 วินาทีเป็น 1 นาที 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 75 หน้าเดียวนะคะ สัปดาห์ที่ 1 นะคะ อันนี้ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่ 2 คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมบอกเวลาในการทำกิจกรรมใน 1 วันนะคะ 1 วันของนักเรียน เอาวันไหนก็ได้นะคะ ให้นักเรียนทำมาแค่ 5 กิจกรรมนะคะ อย่างเช่นเวลา 7 นาฬิกา 10 นาที 15 วินาที ตื่นนอน นี่คือ 1 กิจกรรมนะคะ ต่อไปเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที 30 วินาที พาน้องไปเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นหน้าหมู่บ้าน นี่ก็คืออีก1กิจกรรมนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำมาแค่ 5 กิจกรรมนะคะ นักเรียนสำหรับสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ก็ขอให้นักเรียน ทำงานส่งคุณครูนะคะ แล้วก็นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ